ความแตกต่างระหว่าง CSF และ KPI นะครับ ความแตกต่างระหว่าง CSF กับ KPI เนี่ยนะครับ CSF คือสาเหตุของความสำเร็จ หรือว่าปัจจัยแห่งความสำเร็จที่สำคัญนะครับ ส่วน KPI ก็คือผลของความสำเร็จ หรือว่าตัวบ่งชี้ประสิทธิภาพหลักนะครับ CSF หรือว่า Critical Success Factor CSF เนี่ยย่อมาจากปัจจัยแห่งความสำเร็จที่สำคัญ สิ่งนี้ใช้เพื่อระบุพื้นที่จำนวนจำกัดเพื่อรับรองผลการดำเนินงานของบริษัท กล่าวอีกนัยหนึ่งว่าการระบุปัจจัยแห่งความสำเร็จที่สำคัญของบริษัท จะนำไปสู่การติดตามและวัดความก้าวหน้าในการบรรลุเป้าหมายในเชิงกลยุทธ์ และสุดท้ายก็คือพันธกิจของบริษัท CSF เป็นเป้าหมายระดับสูงที่จำเป็นสำหรับธุรกิจที่จะต้องบรรลุ นอกจากนี้นะครับยังกำหนดสิ่งที่สำคัญที่สุดในการรับรองความก้าวหน้า และความมั่นคงของบริษัท CSF เรียกอีกอย่างหนึ่งว่าพื้นที่ผลลัพธ์หลักนะครับ เรามาดูตัวอย่างของ CSF นะครับ Critical Success Factor 1. เพื่อเพิ่มส่วนแบ่งการตลาดกับลูกค้าเดิม 2. เพื่อบรรลุความสำเร็จแบบตรงเวลานะครับ โดยผ่านการปรับปรุงกระบวนการอย่างดีเยี่ยมนะครับ การระบุและสื่อสารของ CSF ภายในองค์กรนั้นจะทำให้มั่นใจได้ว่าธุรกิจหรือโครงการนั้นมุ่งเน้นไปที่วัตถุประสงค์ นอกจากนี้นะครับยังช่วยลดความพยายามและก็เวลาในการมุ่งเน้นไปที่ส่วนที่สำคัญน้อยกว่านะครับ คราวนี้เรามาดู KPI นะครับ Key Performance Indicator ก็คือสิ่งที่ใช้เพื่อวัดผลการดำเนินงานขององค์กร ในแง่ของการบรรลุวัตถุประสงค์ขององค์กร โดย KPI สามารถประเมินผลการทำงานของแต่ละบุคคล เช่นเดียวกับประสิทธิภาพขององค์กรต่างๆ จะใช้ KPI ในหลายระดับเพื่อประเมินความสำเร็จในการบรรลุเป้าหมายนะครับ โดยส่วนใหญ่ KPI จะเป็นค่าที่วัดได้นะครับ คราวนี้เรามาดูตัวอย่างของ KPI นะครับ 1. เพื่อเพิ่มรายได้จากการขาย 20% ในปีนี้ 2. โดยทั่วไป KPI ที่ดีที่สุดก็คือ SMART โดย SMART ย่อมาจากเฉพาะเจาะจง วัดได้ บรรลุได้ เกี่ยวข้องและมีขอบเขตเวลานะครับ นอกจากนี้ KPI ในระดับสูงยังมอบให้กับผู้บริหารในระดับสูง เพื่อประสิทธิภาพขององค์กร ในขณะที่ KPI ระดับต่ำมอบให้กับผู้บริหารระดับกลาง เพื่อขับเคลื่อนวัตถุประสงค์ขององค์กร สิ่งสำคัญก็คือต้องเข้าใจวัตถุประสงค์ขององค์กร และผลกระทบต่อธุรกิจเมื่อพัฒนากลยุทธ์เพื่อกำหนด KPI นอกจากนี้นะครับ วัตถุประสงค์และ KPI ก็อาจจะแตกต่างกันไปในแต่ละองค์กรนะครับ ความคืบหน้าของ KPI นั้นจะต้องได้รับการทบทวนอย่างทันท่วงทีนะฮะ อะไรคือความแตกต่างระหว่าง CSF และ KPI นะครับ ความแตกต่างที่สำคัญระหว่าง CSF และ KPI ก็คือ CSF เนี่ยเป็นสาเหตุของความสำเร็จในขณะที่ KPI คือผลของความสำเร็จโดยทั่วไปนะครับ KPI จะอธิบายและเป็นเชิงปริมาณได้มากกว่า CSF นะครับ ตัวอย่างของความแตกต่างระหว่าง CSF และ KPI นะครับ บริษัทสามารถระบุว่า CSF เป็นปริมาณการขายที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญในตลาดยุโรป และเพื่อผลักดัน CSF ที่ระบุ KPI สามารถกำหนดเป็นเพิ่มรายได้จากการขายในตลาดยุโรปอีก 10% เพื่อเทียบกับปีที่แล้วภายในสิ้นปีนี้นะครับ KPI ต้องเป็น SMART นะฮะ แต่ไม่มีข้อกำหนดเฉพาะสำหรับ CSF ส่วน KPI ได้รับการประเมินหรือประเมินโดยผู้บริหารระดับสูงในเวลาที่เหมาะสมนะครับ ในขณะที่ CSF นั้นไม่จำเป็นต้องได้รับการประเมินนะครับ โดยทั่วไปแล้ว CSF จะถูกระบุโดยผู้บริหารระดับสูง ในขณะที่ KPI นั้นจะได้รับมอบหมายจากหัวหน้าแผนกเพื่อขับเคลื่อน CSF หรือวัตถุประสงค์ของบริษัท นอกจากนี้นะครับ KPI ยังใช้ในการประเมินประสิทธิภาพของแต่ละบุคคล ในขณะที่ CSF นั้นไม่ได้ใช้ในการประเมินประสิทธิภาพของแต่ละบุคคลนะครับ ความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งระหว่าง CSF กับ KPI ก็คือ CSF ส่วนใหญ่ค่อนข้างเป็นสากลในโลกของธุรกิจ ในขณะที่ KPI แตกต่างกันไปในแต่ละบริษัท และก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ทางธุรกิจนะครับ สรุปแล้ว CSF เมื่อเทียบกับ KPI ทั้ง CSF และ KPI นั้นเป็นแนวคิดที่พบบ่อยในโลกธุรกิจสมัยใหม่ มีประโยชน์เพราะว่าเป็นเครื่องมือในการวัดความก้าวหน้าของธุรกิจ ความแตกต่างที่สำคัญระหว่าง CSF และ KPI ก็คือ CSF สามารถระบุปัจจัยที่สำคัญสำหรับองค์กร ซึ่งนำไปสู่การค้นหาสาเหตุของความสำเร็จ แต่ในขณะที่ KPI นั้นสามารถวัดหรือประเมินความสำเร็จขององค์กรได้นะครับ